ค่ะปลายของอุโมงค์นะคะก็จะประกอบไปด้วยยันต์ต่างๆค่ะและทางสิ้นสุดของอุโมงค์นะคะจะประดิษฐานสมเด็จพระปิยมหาราชทรงเครื่องกษัตริย์นั่งบัลลังก์ค่ะถ้าท่านผู้ชมได้มาก็อย่าลืมมาสักการะสมเด็จพระปิยมหาราชกันนะคะ